โอ้โหพี่เนื้อ
เราเราเราใช้คำนี้ไหมแบงค์ พระพิมพ์เนี้ย เป็นเอกลักษณ์ที่แบบหยิบมาปุ๊บรู้เลย
อืม
กล่องเนี้ยน่าจะเป็น โอ้โหกล่องนี้
อืม
อ่ะถ้าคิดถึงพี่จอร์จคิงจะมีพระอะไรเต็มกล่องเลย ปิดให้ทันนะกล่องนี้
อืม
นะเกินคำบรรยาย กล่องเนี้ยเอาห้าหมื่นหนึ่งพัน
ปิดแล้วตามด้วยห้าหมื่นหนึ่งพันบาทครับ
กล่องที่ห้าหมื่นหนึ่งพันเพื่อนๆคิดว่าจะต้องจะต้องเปิดออกมาต้องเท่าไหร่
เปิดแบงเลยครับผมชอบความตื่นเต้นเปิดมีดอ่า
จ้ะ อ่ะเออเวลาทำไลฟ์กันไปอยู่แบบนี้ผมมีความสุขนะ นี่ มาคุยกันถึงมากล่องนี้กัน
โอ้โหเครื่องราง
นี่โอ พิมพ์อะไร แล้ววันนี้นะเป็นวันที่ผมได้พระสมเด็จวัดเกตเยอะมาก
โอ้พี่
เราจะรีบ
โอ้โห
เนี่ยเป็นวันที่ผมได้พระสมเด็จวัดเกตเยอะมาก
เขาบวง
เขาบ้วง
อ่า
โอ้โหวงเดียวก็ก็จะก็จะเลยราคาที่เปิดแล้วมั้ง
นี่ ไปรายการแฟนพันธุ์แท้ได้ยังได้แล้วนะ
นี่
เขาบวงนิยม
เอาเอาง่ายๆนะสองชิ้นนี้เลยราคาที่โน้ตเปิดไป ในกล่องนี้
เป็นวันที่ผมได้พระสมเด็จ ถึงยุค เยอะมาก ผมว่าคำคำนายที่บอกว่าพระสมเด็จโตจะออกมาช่วยคนใครคุณไม่หาพระสมเด็จแขวนนะครับ พระสมเด็จอะพุทธคุณไม่เท่ากันหรอกพระสมเด็จโตพุทธคุณสูง
องค์นี้องค์เดียว
แต่ที่แน่ๆใครได้แขวนพระสมเด็จ ชีวิตคุณจะจะดีกว่าเขา เขาบวงโอ้แกะชมหน่อยเป็นไง นี่
โหเนื้อ
เนี่ยถ้าพระที่เขาใส่ตลับพุกโบราณ
ชอบจัดเลยเนื้อมัน
ส่วนเนื้อแกกระดูกเนื้ออะไรนะ
อืม เนี่ยเนี่ยวัดเกตจ้าเลยพี่
ไม่ค่อยได้ใช้ถ้าอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ใช้
อืมโห สุดจริง พิมพ์นี่โอ้โหเป็นมิติเลยพี่ อยากได้เลยเห็นเนื้อโอ้โหพี่
อ้าว
ใจละลายครับ สองนาทีย่าช้า
ช้าแล้วจะรีบไปไหนกันล่ะ
สวัสดีครับผมไม่ค่อยมีโอกาสได้มาดูไลฟ์สดเลยติดตามดูย้อนหลังมาตลอดจงถูกตัดออกจากการติดตาม
ครับผม
โอ้โห
นี่อ้าว
นึกจัดเลย
นะครับ
เนื้อเนื้อนุ่มนุ่มแล้วก็หนึบ
โอ้โหเข้าบ่วงตรงนี้แท้ดูง่ายถึงยุคลึกซึ้งนุ่ม ตาเลย องค์นี้เลี่ยมทองได้เลยอาจารย์
ผมเห็นแล้วนะ
เนื้อหลวงปู่ภูเนื้อวัดเกตเลยองค์เข้าบ่วงอ่า
โอ้โหองค์นี้ ไปอยู่คู่กันเลย สององค์ นี่ฮะ
โอ้โหนี่หายากนะ
สุดจริงพี่แหวนพิรอด
เป็นไงเพื่อนๆ
ปิดตาใช่พ่อเท่ายิ้มไหมครับ
อันนี้มีเมฆสิทธิ์
โอ้ โอ้โห
อันนี้เป็นเมฆสิทธิ์
เมกะสิทธิ์อะพี่
โอ้โหเมื่อกี้ถ้าใคร
อ่า
โอ้โห
ปิดไปนี่คุ้มคุ้มเลยนะ
ผมจริงองค์นี้องค์เดียวเลยเนี่ย
<laughs>
แต่แต่เมฆสิทธิ์แบบนี้น่าจะเป็นยุคหลัง น่าจะเป็นยุค ยุคพระครูนวม ยุคอุปชาตัน
อ๋อ แหวนพี่รอดแบงโอ้โหพี่ โอ้โห
เนี่ยอันนี้ยุค สองสี่แปดกว่า
อืม พระครูนวมแน่
นี่พระครูนวมหรืออุปชาตัน
อืม
นะครับองค์นี้ไม่ได้แต่งด้วยเทหน้าเดียว
แหวนพี่รอดสองหมื่นผมขอกลับเมืองการ <laughs> สวัสดีครับพี่ชายกล้องนี้พระเก้าในตำนานทั้งนั้น แหวนโคตรมันครับ ลึกถึงยุคจริงๆ
คือการมาบอกว่า
นี่ฮะ
ผมแชร์เมืองการ โคตรเก่าเลยเครื่องราง
เก้าจริงเก้าจริงครับ
แล้วสมบูรณ์
เหรียญแปดเหลี่ยมที่ไหนครับ
ดูโอ้โหรถสวยว่ะแหวนสวย
หลักฮะ นี่
โอ้
แหวนแบบนี้พันด้วยสายสิญจน์นะ อันนี้เป็นคล้ายๆพิษสมร
อื
เนี่ย
ม
ดูเชือกกับละกับ
นาคบากอะไรพวกนี้นะพี่อืม
กับที่กลืนไปแล้วอ่ะ รัดกับเชือกอ่ะ
คลาสสิกจริง รักยางไม้พี่รอดปูยิ้มเหมือนรักตะกรุดพระปานของด้านนะพันด้วยสายสิญจน์สุดคลาสสิกครับ
อ่ารักเหมือนตะกรุดพ่อปาน
นี่พี่พี่นี่เหมือนผู้สุกเลยพี่โอ้ยกระบอก
เหมือน หา
ผู้สุก
พิมพ์อ่ะใช่
อืม
ผมถึงบอกไงครับว่าพี่โอคุณว่าปู่สุขกับพระครูนวมท่านสร้างพระด้วยกัน
อืมปิดตามเมฆสิทธิ์พิมพ์ปูสุกเนื้อผงคุกรักผมเคยได้มาก่อนหนึ่งองค์ครับ
ขอบคุณมากๆครับ
แท้แน่นอนปู่ยิ้มชัดเจนมากๆ พันได้ใส่สินปู่ยิ้มครับ
และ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 เนี้ยไม่ได้ไม่ไม่ได้เจอนานแล้วนะ
เฮ้ย
ยาท่านตู่ นี่วัดสุขาวาสเนี่ย
เออ
อุบลเนี่ย ที่ข้างในจะฝังเขี้ยวฝังงาฝังของเก็บ
คนเก็บกันหมดเลยพี่
ของดีของดี
จนหมดไม่เจอในสนามพระแล้ว
ของดีของดี
โอ้โห รักร้อยกว่าปี
นะครับแล้วก็อันนี้ ผงยาจินดามณีปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
โอ้โหถาดนี้เมื่อกี้ราคานั้น
โอ้โห แต่ละองค์พี่สุดจริง
จะปิดตัวแรกสบายเลย
นะฮะอันนี้นะผงยาจินดามณี
แหวนพี่รอดรายการแรกอาจารย์ประมูลดีฟ้าได้ครับพี่ รักร้อยปีต้องแบบนี้
อ้าว
โอ้โห
ปู่ยิ้มวัดหนองบัว
อมตะเทระอาจารย์
โอ้โหนี่ดูง่ายมากเลย
นะครับแล้วสมบูรณ์ เครื่องรางของพระเกจิ ยุคปรมาจารย์
อื
เครื่องรางพ่อปานของด่านเครื่องรางปู่ยิ้มปู่ยิ้มกับพ่อปานท่านมรณภาพปีเดียวกัน
ม
สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เนี่ยปู่สุขปู่เอี่ยมเนี่ยยังมรณภาพ สองสี่หกหก หกเจ็ด หกเก้า
อืม อืม
อย่างเงี้ย นะครับแต่เนี่ยท่านมรณภาพในปี สองสี่ห้าสาม เนี่ยของของหลวงปู่ยิ้ม อันนี้เป็นมหาเสน่ห์
อืม พันจากได้ใช่ไหม
อ่าพันจากเชือกสายสิญจน์สาวพรหมจรรย์ อันนี้เป็นมหาเสน่ห์
อืม ยาท่านตู่พิมพ์ปิดตาหลวงปู่ยิ้มไหมอาจารย์พี่ณัฐวุฒิ
ไม่น่าใช่ครับ
น่าจะเป็นทางอีสานนะพี่พิมพ์เนี้ย
อ่า
นาคบาศอ่ะ
โอ้ในวงนี้
คลาสสิก
แล้วดูรักร้อยกว่าปีครับ
เอาไว้ดูรักเก่าได้เลยครับอันนี้ใครได้ไปเนี่ยไว้ใช้ดูรักเก่าได้เลย
ได้สายสิญจน์พรหมจรรย์สุดยอดวิชาของท่านแล้ว
เมตตาสุด
โอ้โห
แล้วสมบูรณ์ แล้วสมบูรณ์
ดูง่ายไม่มีซ่อม แบบนี้อ่าโอ้โห
ที่ผมหยิบนานเนี่ยผมไม่รู้โอ้โหดาวยังไม่ถึงสองร้อยดวงเลยใครเมตตาส่งดาวให้หกสิบให้ห้าสิบห้าดวงหน่อยครับ
ไม่ ไม่ใช่พ่อดำหรอกครับ พี่ทิเบต
ไม่ใช่ครับพี่ทิเบตครับ
ตะกั่ว
คือสมัยก่อนอะตะกั่วฝังเกี้ยวก็บอกเป็นพ่อดำพ่อดำกูดี จริงๆเป็นของยาท่านตู่วสุขาวาสอุบลราชธานีศิษย์สมเด็จลุน
อืมโอ้โห ปิดสองหมื่นพี่สลันสวัสดีครับพี่ชายโอ้โหใจเย็นนะพี่คำว่าเริ่มยังไม่ขึ้นอ่าแท้แท้ต้องแบบนี้
น้องไหน
เอา
ไอสี่
จัดให้กับหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว
ตัวเสียบ
เนี่ยฮะ แท้ๆนะหมดไปแล้ว
อ่าแพ้แน่นอนเก้ามาก
อ่า เจอแต่แบบสตันแมนหรือเอายุคหลังๆมายัดให้เป็นของท่าน
โอ้โห
อ่าได้ ดูง่ายอ่ะอันนี้บอกเลยว่าดูง่ายมาก
รอคำเริ่มสักครู่มาแล้วครับเปิดแรก
โห
สองหมื่น บาทเวลาเดินแล้ว
ขนลุกตรงที่ไม่คิดว่าจะได้สภาพสมบูรณ์
ไม่ไม่ไม่ได้เจอง่ายนะเนี่ยผมเพิ่งจะเจอแล้ว แล้วจะสินพัน
ของในตำนานเลยพี่พระลากร
นะฮะต้องบอกว่า เครื่องรางของพระเกจิ นะครับที่ปิดตาท่านเป็นเบญจภาคีนะฮะที่ร้อยกว่าปีนะ หมดไปแล้วครับ นะฮะจึงเจอแต่แบบหักหัก ขาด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 ก็ยังหาใช้กัน
อยู่ที่สองหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สองหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
โอ้ย ขนาดลูกลูกสายสิญจน์เล่นกันเป็นแสนนะครับอันนี้ไม่ต่างกัน
โอ้โห
ของปู่ยิ้มอ่ะไม่มีอะไรที่ ที่ที่ ตัวจริงๆสวยๆเนี่ยราคาถูกเนี่ยไม่มีหรอกครับ
เคยเห็นเช่าหากันห้าหมื่นบวกบวกครับแบบนี้ อยู่ที่สองหมื่นห้าพันบาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่สองหมื่นแปดพันบาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่สองหมื่นแปดพันบาทแล้ว ใครทำธุรกิจใหญ่ๆต้องมีไว้ครับ
โถของปู่ยิ้มน่ะปิดตาก็ปิดตายังเยอะกว่าเครื่องรางผมจะบอกให้
แหวนพี่ยอด จริงอยู่ที่สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาทครับมาที่สองหมื่นเก้าพันบาทมาที่สองหมื่นเก้าพันบาทมาที่สองหมื่นเก้าพันสองร้อยบาทครับราคาสุดท้าย
ถ้าถ้าของหลวงปู่ยิ้มซื้อได้ราคาเดียวกับเครื่องรางยุคลูกศิษย์ท่านนะ คนฉลาดที่จะเก็บ นะแล้วการจะได้ของแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าคุณ จะได้เจอทุกวี่ทุกวันไม่ใช่
มาที่สามหมื่น
ไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วย
มาที่สามหมื่นห้าร้อยบาทมาที่สามหมื่นแปดร้อยบาทที่พี่ณัฐวุฒิครับราคาสุดท้าย
โอ้พี่นัท
มาที่สามหมื่นแปดร้อยบาทมาที่สามหมื่นหนึ่งพันบาทมาที่สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยบาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่พี่ณัฐวุฒินะครับราคาสุดท้ายโอ้โห
ของดีครับพี่นัทเอาเลย
ปิด ไปแล้วโอ
โอ้ยใคร้ได้เลย
ย
ต้องบอกนะว่า
ของดีครับอย่างเงี้ย
กล่องเนี้ยนะถ้าผมไม่มีวัดเกตติดมานะ ปู่ยิ้มราคานี้ที่ผมเศร้าใจ ดีใจใจได้ปู่ยิ้มแล้วสวยสมบูรณ์
สมบูรณ์ทั้งทั้งเส้นเลยนะ
คดีพลิกหรือเปล่าเนี่ยรายการเนี้ย
โอ้โหไม่พลิกพี่นัทยังนะครับยังอันนี้ support ตัวเอง
อยาก support ตัวเองอยู่
สามร้อย
สามร้อยออกไม่พลิกใช่ไหม
พี่วงพันธ์มาสามหนึ่งห้าพี่ณัฐวุฒิมาสามหนึ่งแปดปิดไปที่พี่ณัฐวุฒินะครับ
สามร้อย
สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยบาท
ตัดกันสามร้อยตัดกันสามร้อย
ทวนโอ้โห
คดีเกือบพลิก
เกือบพลิกพี่สวัสดีพี่วงพันธ์ด้วย
เห็นไหมครับพอเวลาเป็น นะ วัตถุมงคลยอดนิยม พี่ๆจะมากันแบบนี้
ทำไมยิ่งดูยิ่งเหมือนกับเข้มขังแบบบอกไม่ถูกอ่ะอ่า
ขนลุก กดเวลาจับจะขนลุกเพราะว่า
จริงจริง
ถ้าเกิดว่าเครื่องรางแท้ๆเขามีพลัง แล้วรักเดี๋ยวไหมถ้าเป็นรักอายุเป็นร้อยปี ร้อยกว่าปีเนี่ย จะแห้งจะขึ้นมัน นะครับ ซึ่งการดูรักอันเนี้ยจะดูรักพ่อปานนะจะดูรักของอ่า ปู่ยิ้มจะดูปู่เอี่ยมสะพานสูงต้องรักแบบนี้
โอ้ได้เอาไว้ดูรักเก่าเลยครับแบบเนี้ย
แล้ววงนี้สมบูรณ์
สวยจัดแท้ตาเป้าจานพี่แบ็คเทอร์โบสวัสดีพี่แบ็คเทอร์โบด้วยนะครับ
นะฮะ
พระเลือกเจ้าของครับ พาเลือกเจ้าของครับของดีเลยพี่
ครับพี่โอคุณนี่ด้วยนี่พี่สรันพี่สรันที่ใส่สองหมื่นมาก่อนเลย
อ่า โอ้โห
ต้องบอกว่าพระเครื่องนะถ้าเป็นแบบเนี้ยคือบางทีรอไปอีกสามปีห้าปีก็ไม่เจอเจอก็ไม่สวยประกอบกับถ้าใครได้ไปใช้ก่อนเจ้าโอขอส่องได้อยู่แล้วถ้าใครได้ไปครอบครองก่อนพระเครื่องเนี่ยดีไงรู้ไหมครับหนึ่ง
เราขอโทษนะ
ป้องกันไม่ให้ใครมาทำสิ่งไม่ดีใส่เราป้องกันไม่ให้เราดวงตก นอกจากเสริมบารมี นะส่งเสริมบารมีส่งเสริมแล้วยังป้องกัน
ใช่
ไม่ให้สิ่งไม่ดีเข้ามาถึงตัวเรา
ของดีเลยพี่นัทพี่ชวกรส่งดาวหนึ่งร้อยดวง
ขอบคุณครับ
แหวนพิรอดได้สายสิญจน์วัดหนองบัวหลวงปู่ยิ้มครับอ่า
เหมือนตะกรุดท่านเลยได้กลายเป็นคล้ายไม้เหมือนไง
เหมือนกันเหมือนกันตะกรุดฉันก็เหมือนกัน
เป่าจัดเลย รวมกันหมดแล้วอะ
อืม
อันนี้ลงหนังสือ อันนี้สวยมาก ขอบคุณแอดมินด้วยชงกาแฟมาให้ทำให้ผม นะ
ตื่น
สิงโตนำโชคมา อยู่ต่อเลยได้ไหม
อ๋ออยู่ต้อง โอ้โหคิดไม่ทัน
เดี๋ยวสิงโตนำโชคนี่จะมาหัวกัวซาน
คิดไม่ทันเลยมุกนี้โอ้โห สมบูรณ์มากครับอ่าโอ้โห แหวนอันดับหนึ่งของเมืองไทยโดนัทล่ำล่ำดูง่ายชัดเจนครับสำนักหนองบัว
แล้วมาดูวัดเกตองค์นี้
โอ้โห โอ้โหพี่เนื้อ
เราเราเราใช้คำนี้ไหมแบงค์ พระพิมพ์เนี้ย เป็นเอกลักษณ์ที่แบบหยิบมาปุ๊บรู้เลย
อืม โอ้โห สวย ผมว่ามีมีไม่เยอะ
นี่ เมื่อวานพี่วงพันธ์เข้ามาไหม
ไม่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 ได้มาพี่โม
พี่วงพันธ์
อืม
ผมมีเมื่อวานผมแบ่งหลวงพ่ออุตตมะเนื้อเงินเหรียญละสองพันห้า
โอ้โหอืมใช่
อ่าถ้าพี่วงพันธ์รับผมให้หนึ่งเหรียญ
อ่า
เพราะผมจะให้เหรียญพ่ออุตตมะเนื้อเงินน่ะไม่มีหรอกสองพันกว่าบาท
ใช่
ผมให้เฉพาะคนที่เก็บหลวงพ่ออุตตมะ เป็นไงเพื่อนๆ
เนื้อเข้าใจง่ายสุดๆละมุนมากอ่าสวัสดีครับพี่วงพันธ์
เนื้อแบบเนี้ยดูดูง่ายมากนะดูข้างเนื้อดิ
เข่าบวงหรือเข่าตุ่ม
ผมรอเข้าบ่วงครับ เข้าบ่วง
นี่ อันเนี้ยมีอยู่ในหนังสือเข้าใจง่ายดิ โหแล้วดูเนื้อ เนื้อนมข้นนะนะ
อืม
นี่เนื้อนมข้นนะ
พระแท้เนื้อดูง่ายชัดเจนพิธีละทองคง ครับพี่แท้ตาเป้าเข้าใจง่ายสุดๆดูยังไงก็แท้ อ่า โอ้โห
อ้าว
สองนาทีสวัสดีพี่มานะด้วยนะครับ
พี่มานะมาด้วยคือพิมพ์เนี้ย เป็นพิมพ์ที่เข้าใจง่ายนะเวลาหยิบมาโป๊ะแล้วรู้เลยเรียกพิมพ์เข่าบ่วง
ใช่
นะครับ
สองนาทีอาจารย์ประมูล
สองนาที
ได้ครับพี่รอได้เลย มาแล้วครับเปิดแรกหนึ่งหมื่นบาทเวลาเดินแล้ว มาที่หนึ่งหมื่นบาทครับ
โอ้โหนี่ฮะเวลาเดิน
มาที่หนึ่งหมื่นบาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้วโอ้โหอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทนะครับเปิดแรก ไปแล้วนะครับเวลาเดินแล้ว แท้ดูง่ายครับเนื้อนุ่มแกร่งแห้งแบบนี้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้พิมพ์มันก่อนอันนี้พิมพ์อยู่ข้างๆนี่เขาอยู่ข้างๆกัน
อ่าใช่
นี่
เข้าบ่วง เนี่ยลงในรายงานรายการประกวดพี่มาที่สองหมื่นบาทแล้วเราลงมาหลายปีแล้วด้วยนะ
เห็นไหมครับนี่
อยู่ที่สองหมื่นบาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
เออ
มา
เล่นอะไรที่มีลงใน
โอ้สบาย
ใน
อืม
ตำราเข้าใจง่ายดีโอเคไหมครับ
อืม
เออถ้าโอเคแล้วสบายใจไหมครับอ่าเนื้อถึงยุคไหมถึงไปต่อเลยนี่ฮะ
อยู่ที่สองหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สองหมื่นห้าพันบาทมาที่สองหมื่นเก้าพันบาทครับราคาสุดท้ายวัดเกศชัยโยเขาบ่วงเล่นหากันมานานแล้วครับอาจารย์ คนอ่างทองเขายอมรับกันต้องนานแล้วพิมพ์นี
โอ้โหอันนี้คือเป็นพิมพ์ที่ลงอยู่ใน
้ โอ้โหชัดเจนงานประกวด
นะฮะ โปสเตอร์
อยู่ที่สองหมื่นเก้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่สองหมื่นเก้าพันบาทแล้ว
โอ้ฮะ
ราคาจริงต้องเกือบแสนนะครับ อยู่ที่สองหมื่นเก้าพันบาทนะครับราคาสุดท้ายส่องเหนือแล้วกรีดเลยพี่โอคุณโอ้พี่
เนื้อนุ่มนะเนื้อนุ่มมากเลย
อยู่ที่สองหมื่นเก้าพันบาทครับราคาสุดท้ายเนื้อนวลสวยพี่ทิเบตโอ้โห
นะ คือต้องบอกว่าองค์เนี้ยนะถ้าใครได้ส่องดูใกล้ๆนะ
นึบจริงนี่
นี่ คุณต้องได้อยู่ดูใกล้ๆเหมือนเหมือนผมอะ บางอย่างอะกล้องผมรายการผมมาไฟทำอาจจะไม่ชัดไม่ดีพิมพ์นะ การันตีนะพิมพ์มีการันตีในในตำราแล้วดูเนื้อ
ซื้อพิมพ์ A เป็นแสนพิมพ์นี้แจ๋วเลย อยู่ที่สามหมื่นมาที่สามหมื่นบาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่สามหมื่นหนึ่งพันบาทมาที่สามหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สามหมื่นสองพันบาทแล้วอยู่ที่สามหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้าย
โอ้โห ถ้าไม่
มาที่สามหมื่นสองพันห้าร้อยมาที่สามหมื่นสามพันบาทราคาสุดท้าย
ถ้าไม่มีลงหนังสือว่าไปอย่างอันนี้มีลงในหนังสือ
อยู่ที่สามหมื่นสามพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สามหมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับอยู่ที่สามหมื่นสามพันห้าร้อยบาทราคาสุดท้ายโอ้ยอยู่ที่สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยบาทที่พี่มานะใจ
อะไรเนี่ย
มาที่พี่มานะใจปิดไปแล้ วโอ้โห
พระดึงดูดกันไป ถ้าผมไม่ได้ในราคาคืออีกหน่อยนะเวลาคนดูพระสมเด็จเป็นหมดเราจะไม่ได้ราคานี้กันหรอก จริงๆถ้าคนดูพระสมเด็จเป็นกันหมดนะเราจะไม่ได้ นะ พระสมเด็จในราคานี้กัน นะ
โอ้โห
ทุกครั้งอ่ะคำพูดคำทำนำนายที่เขาบอกไว้อ่ะก้องเสมอนะแบงค์ว่าสมเด็จโตท่านจะออกมาช่วยคน
จริงพี่โหแล้วดูเนื้อดิ
เขาบอกว่าจริงๆคือพระสมเด็จโตต้องจ่ายกันหลักนะเป็นแสนนะ
หักสุดมากพี่มานะชัย
พี่มานะชัย พระดึงดูดกันไปเพราะว่าพี่มานะชัยเนี่ย เก็บพระสมเด็จแล้วก็ศรัทธาพระสมเด็จมากนี่ พี่โอคุณบอกนี่เห็นเนื้อแล้วใจสั่น
เนาะ องค์นี้กรีดเลยน้องโอ๊ตพี่โอคุณ
ครับ
โหพี่สุดจริงองค์นี้ พี่มานะชัยสุดมากๆครับราคาหักครึ่งยัง แพงกว่านี้อีก ปาดแบบเสื้อเฉียดเส้นชัย โอ้โห